สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 10 มีนาคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น EP ที่ 2 แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ คือเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากทีมของเราสามารถตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยสกอร์รวม 2-1 เหนือทางอินเตอร์มิลาน ส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็สามารถผ่านทางสปอร์ติ้งลิสบอนมาได้แบบสบายๆเช่นเดียวกัน ด้วยสกอร์รวม 5-0 และในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนั้นก็ไม่มีกฎที่ห้ามทีมจากชาติเดียวกันมาจับสลากเจอกัน นั่นทำให้เกิดฉากทัศน์ที่เราอาจจะได้เห็นการพบกันระหว่างทางลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง 3 เกมภายในสัปดาห์เดียว หากพวกเขาจับมาพบกันในแชมเปี้ยนลีกอีก ซึ่งจะมีเกมตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกมาคั่นกลาง อย่างไรก็ตามล่าสุดทางริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ฟันธงลงมาเลยว่าลิเวอร์พูลคงจะเป็นทีมสุดท้ายที่ทีมของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาอยากจะเจอในฟุตบอลยูโร มันคงสุดยอดไปเลยนะเฟอร์ดินานด์กล่าว แต่แม้กระนั้นผมกลับคิดว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองคงจะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นลิเวอร์พูลน่าจะเป็นทีมสุดท้ายที่พวกเขาอยากจะเจอในรอบนี้เลยนะ ด้านโจริออนเลสคอตอดีตปราการหลังทีมชาติอังกฤษของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นสนับสนุนความคิดดังกล่าวของทางเฟอร์ดินานด์และเชื่อว่าการเลี่ยงการเจอกับทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันน่าจะดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย เราต้องไม่ลืมว่าหากพวกเขาจับมาเจอกันอีกในฟุตบอลยุโรปมันจะเป็นการแข่งขัน2นัดที่มีพรีเมียร์ลีกคั่นอยู่ตรงกลาง นั่นจะทำให้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเจอกับลิเวอร์พูลถึง3ครั้งเลสคอตกล่าว อย่างไรก็ตามสำหรับการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกแล้วหากเลี่ยงการเจอจากทีมจากประเทศอังกฤษด้วยกันจะมีส่วนช่วยได้มากนั่นคือสิ่งที่ทางซิตี้เองก็ต้องคิดเหมือนกันนะ มันยังขาดความเข้าใจอยู่ซิตี้จะครองความยิ่งใหญ่ในรายการนี้ไปได้อย่างไรหากพวกเขาเผชิญหน้ากับสโมสรจากต่างแดนผมไม่คิดว่าพวกเขาจะคุ้นเคยกับเรื่องนั้นแต่ทางลิเวอร์พูลและเชลซีรู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ไหนๆก็พูดถึงการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูควันหลงจากผลการแข่งขันของทีมเราเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมากันบ้าง เมื่อเราเปิดสนามแอนฟิลด์ปราชัยต่อทางอินเตอร์มิลานไป 1-0 แม้ว่าสุดท้ายแล้วจะยังสามารถกลุยทางผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ จากผลการแข่งขันที่ได้ตุนเอาไว้ตั้งแต่เกมแรก 2 ลูก อย่างไรก็ตามหนึ่งในจุดที่ทางเปาโล ดิคานิโอ อดีตดาวยิงทีมชาติอิตาลีมองว่าเป็นความผิดพลาดในการจัดทัพของทางเยอร์เก้น คล็อปป์ก็คือแผงกองกลางที่ลงสนามมาในเกมนัดดังกล่าว เมื่อเขาตัดสินใจเลือกใช้ทางฟาบินโยเป็นตัวตัดเกมอยู่หน้าแผงแบ็กโฟร์ร่วมกับทางติอาโก อัลคันทาราที่คอยปั้นเกมอยู่ที่กลางสนาม คู่กับดาวรุ่งมากพรสวรรค์อย่างทางเคอร์ติส โจน นั่นทำให้ดิคานิโอได้แสดงความคิดเห็นเลยว่าติอาโก้ที่ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกเมื่อปี 2020 นั้นไม่ได้เข้ากับสไตล์การเล่นตามแบบฉบับของคล็อปเลย และได้กลายมาเป็นจุดอ่อนของทีม ลิเวอร์พูลไม่ได้ชนะมา 5-0 ในเกมนัดแรกนะ ดังนั้นผมคิดว่าการที่พวกเขาพยายามจะเล่นโดยใช้แผงมิดฟิลด์เป็นการประเมินความแข็งแกร่งของทางอินเตอร์ต่ำจนเกินไป ดิคานิโอกล่าว ในความเป็นจริงแล้วคล็อปมีการเปลี่ยนไป 2 ตำแหน่ง ที่แม้ว่าพวกเขาจะทำเช่นนั้นในพรีเมียร์ลีกเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ work เลยสำหรับเกมในระดับนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรับมือกับทางอินเตอร์ คุณจะให้เคอร์ติส โจนซึ่งยังเป็นเด็กไปลงเล่นร่วมกับนักเตะที่มีประสบการณ์มากกว่าอีก 2 คนทว่าหนึ่งในนั้นกลับเป็นติอาโก อัลคันทาร่าที่ไม่ได้เข้ากันเลยกับสไตล์การเล่นของเยอร์เก้น คล็อปมันก็เลยออกมาไม่ work เมื่อฟังความคิดเห็นจากคนภายนอกกันไปแล้ว ข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูอีกหนึ่งทัศนะจากทางกาเบรียล อักบรอฮออดีตดาวยิงชื่อดังของทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่ากันบ้าง ทว่าหนนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับสิ่งที่ทางเยอร์เก้น คล็อปได้ออกมาเรียกร้องมาโดยตลอดว่าพรีเมียร์ลีกควรจะมีการปรับกฎให้สามารถเปลี่ยนตัวสำรองได้ 5 คน เหมือนอย่างการแข่งขันในฟุตบอลยูโร อันที่จริงแล้วพรีเมียร์ลีกเองก็เคยลองปรับเปลี่ยนเป็นช่วงสั้นๆ หลังการล็อกดาวน์เมื่อปี 2020 แต่สุดท้ายก็กลับมาใช้การเปลี่ยนตัวสำรอง 3 คนตามเดิมตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลที่แล้วเป็นต้นมา อย่างไรก็ตามคล็อปกลับมองว่าการเปลี่ยนตัวสำรองเพิ่มเป็น 5 คนน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสวัสดิภาพของนักเตะมากกว่า และนั่นก็คือสิ่งที่เขาพยายามจะผลักดันเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง ทว่าล่าสุดอักบรฮอก็ออกมาคัดค้านนายใหญ่ชาวเยอรมันอย่างเต็มที่ และแซะกลับไปด้วยว่ามองแต่ผลประโยชน์ของตัวเองและไม่ได้สนใจความคิดเห็นของทีมอื่นๆ ผมไม่คิดเช่นนั้น ผมไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของทางเยอร์เก้น คล็อปป์เลย นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราควรทำ อักบลฮอกล่าว การเปลี่ยนตัวสำรองได้3คนใช้กันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะ สิ่งที่คุณต้องทำก็แค่เดินหน้ามันต่อไป มันเป็นเช่นนี้เสมอมา ก็แค่อยู่กับมันให้ได้ และเลิกพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้แล้ว แค่เพียงเพราะว่าคุณมีนักเตะมากขึ้นแล้วในตอนนี้ และคุณก็อยู่ในการแข่งขันหลายรายการ นั่นคือปัญหาของตัวคุณเอง กับการไล่ล่าความสำเร็จเช่นนั้น มันไม่ใช่ปัญหาที่เรื่องของระบบ ต้องไม่ลืมว่าทีมอื่นๆเขาก็ลงเล่นกันแค่สัปดาห์ละครั้งเท่านั้น และพวกเขาเองก็ไม่ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนตัวสำรองถึง5คน ดังนั้นผมเลยคิดว่าเราควรจะรักษาสิ่งที่มันมีอยู่แล้วให้เป็นต่อไป ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะ กับประเด็นเรื่องอนาคตของซูเปอร์สตาร์ดังอย่างทางคีลิย็อง เอ็มบัปเป้กันบ้างดีกว่า เมื่อเขาได้ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่อง หลังเจ้าตัวออกมาพูดถึงลิเวอร์พูลและทางเยอร์เก้น คล็อปป์อยู่บ่อยครั้ง แม้ว่าทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองจะยังคงเป็นทางเรอัลมาดริด ขณะเดียวกันดาวเตะวัย 23 ปีก็กำลังจะหมดสัญญากับทางปารีสแซงต์แชร์แมงหลังช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ และเจ้าตัวก็ได้ตอบปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ทำให้เขาสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ ล่าสุดหลังนำเปแอสเชบุกไปพ่ายทางเรอัลมาดริด 3-1 จนพลิกตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนลีกแบบน่าเสียดายทางไมก้าริชาร์ดอดีตปะการังชื่อดังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ออกมาให้คำแนะนำกับทางเอ็มบาเป้ เมื่อเขาได้ชี้ชัดลงมาเลยว่าดาวเตะเฟรนช์แมนควรจะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่าที่จะเป็นเรอัลมาดริดหากพิจารณาจากสไตล์การเล่นที่เหมาะสมกับตัวเขาแล้ว ผมไม่คิดว่าเขาควรจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดเลยนะผมไม่คิดเช่นนั้นจริงๆริชาร์ดกล่าว มันก็เหมือนอย่างที่ทางเธียรี่อองลีได้บอกไปแล้วนั่นแหละว่าบางทีเขาอาจจะตัดสินใจไปแล้วก็ได้ อย่างไรก็ตามหากผมเป็นเขาผมจะเลือกย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือทางลิเวอร์พูลนะพวกเขาคือ2ทีมที่ดีที่สุดและมีความสม่ำเสมอด้วยผมคงต้องบอกว่านี่คือ2ทีมที่ดีที่สุดของยุโรปแล้ว ใช่เลยผู้คนอาจจะบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่เคยได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกมาก่อนแต่คุณต้องดูแนวทางการเล่นของพวกเขาและพวกเขาก็เก็บแต้มได้เป็นสถิติเลยนะ ดังนั้นผมไม่คิดว่าเอ็มบาเป้ควรจะย้ายไปเรอัลมาดริดและหากผมเป็นเขาผมจะขอเลือกไปอยู่กับลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการไล่ล่าความสำเร็จของทีมเราที่ไปสัมพันธ์กับเรื่องเงินเงินทองทองที่จะไหลเข้าสู่ทีมกันบ้าง ในตอนนี้ทีมของเรายังอยู่ในเส้นทางการลุ้น 4 แชมป์ซึ่งหากทำได้สำเร็จจะเป็นทีมแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษที่โกยแชมป์ระดับเมเจอร์ได้ทุกรายการภายในฤดูกาลเดียว ทั้งนี้เราได้เริ่มต้นนับหนึ่งไปแล้วกับแชมป์คาราบาวคัพขณะที่ในการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกและ FA คัพก็ได้กรุยทางผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จ ในพรีเมียร์ลีกก็ยังมีลุ้นเช่นเดียวกันเมื่อขับเคี่ยวกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างสนุกและน่าจะต้องลุ้นกันไปจนกระทั่งช่วงท้ายฤดูกาลว่าใครจะเป็นฝ่ายเข้าวิน อย่างไรก็ตามความสำเร็จในสนามนั้นนอกจากจะสร้างความภูมิใจให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรแล้วมันยังหมายถึงเงินที่จะไหลเข้าสู่ทีมอีกมากมายตามมาด้วย หากนับเฉพาะเงินรางวัลจากการแข่งขันโดยไม่รวมลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเงินค่าตั๋วเข้าชมเกมและสินค้าในเชิงพาณิชย์ต่างๆในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็เก็บรายได้ไปแล้ว 45.6 ล้านปอนด์ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Daily Express สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่าหากพวกเขาประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์3รายการที่เหลือก็จะโกยรายได้เข้าสู่ทีมเพิ่มเติมจากเงินรางวัลอีก 72.4 ล้านปอนด์รวมเป็น 118 ล้านปอนด์ แยกย่อยเป็นเงินรางวัลจากการคว้าแชมป์ FA ครับจากตอนนี้ไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศ 3.06 ล้านปอนด์เงินรางวัลจากการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมอีก 31.8 ล้านปอนด์และหากได้อันดับไม่ต่ำกว่าที่ 2 ในพรีเมียร์ลีกก็จะได้เงินอย่างน้อยที่ 36 ล้านปอนด์หรือมากกว่านั้นหากได้แชมป์แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ